เฮ้ย เสียงแหบคุณเสียงแหบหรือเปล่า
อะ เหรอ
เสียงแหบไหมคุณตอนนี้
เสียงแหบ
ใส่งานบ่ได้เลยเล่นหยังนั้นบ่ได้จักอย่าง
ส่ง เอ้าส่งมาจอกผลพี่
ผมอยากร้องเพลงนั้นน่ะ
อย่างไรครับ
มาวัด
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
อันนั้นแซกชุมแพ
มาวัดของอันนี้ของใคร
พี่ลำเพลินวงศกร
พี่ลำเพลินพี่ชายที่แสนดี
อีกสองผลงานเพลงสุดท้ายครับผมขอบคุณมากๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมพวกเรานะครับ
มาเดี๋ยวผมดีดให้
อ่ะโอเคมา ไปดีให้เนาะ
หนึ่งครับโปรครับนะ เนี่ยมาเห็น
ดีดไปดีดมาตีปากข่อยเด้อ
เนี่ยมาเห็นเลยคือ
กูมานั่งทางนี้ไหม มา
เอาไปเอาเอาอันนั้นไปด้วยนะ
เอา เอานั่งนั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอา
คุณก็ตูดตูดมาตรงนี้
นั่งนั่ง โอเค
เออ ไม่ใช่ โอ้
<laughs> มา
ก็งงเลยว่าเขามาเปิดอันนี้
ฮะ ไม่ต้องทาบก็ได้ <coughs> มาวัดของพี่ลำเพลินวงศกรครับ ได้แต่ถามเจ้าของซุมือ ว่าเฮาคือเป็นคนแบบนี้อ้ายฝันเกินโต ไปบอกคนดีที่แจ็บฮักเจ้าทั้งทั้งที่เฮาบ่สมกัน บ่มีวันที่เฮาสิคู่ควรอย่าไปกวนใจเจ้าให้มองเศร้าสำก้อนขี้ดินมาสิสมกับดาวคือความหัง ของสองเฮามันเป็นไปบ่ได้ เจ้าสำนางฟ้า อายแค่หมาวัดแค่บักหมาจรจัดบ่มีเจ้าของมีสิทธิ์แค่ได้หมายปองแต่ครอบครองบ่ได้ ย้อนหูโตเจ้าของดีเป็นได้ซ้ำนี้เลยต้องเจียมใจ ให้ไอ้บืนฮักเจ้าแปรตายก็เป็นได้ซ้ำนี้ อ้ายคือจังกับหมาวัดตัวหนึ่ง ที่เคยแอบซึ้งแอบหักนางฟ้า เพื่อฝันเกินตัว
จังจังผีบ้า
ทำฝีบา
อย่ามา
เป็น
ป้า
นางฟ้าของใจ เจ้าสำนางฟ้าอายแค่หมาวัดแค่บักหมาจรจัดบ่มีเจ้าของ มีสิทธิ์แค่ได้หมายปองแต่ครอบครองบ่ได้ ย้อนหูโตเจ้าของดีเป็นได้ซ้ำนี้เลยต้องเจียมใจ ให้ไอ้บืนฮักเจ้าแปรตายก็เป็นได้ซ้ำนี้ ให้ไอ้บืนฮักเจ้าแปรตาย ก็เป็นได้ซ้ำนี้
ร่องคอสุดดิ
นี่ทำไมปลายดีกีตาร์แล้วปลายน่ารักจังเลยวะ เศร้าเศร้าเศร้าเดินเขาบอกกันเศร้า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 
เศร้า เศร้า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 
คำที่ปลายพูดว่าเศร้าเศร้าเศร้าคือปลายเขิน
หน้าหน้าตาเขินเหรอครับ
เดี๋ยว น่ารักจังเลย
เดี๋ยวเป็ด หมูมันนี่ขูดออกขึ้นกัน
เอาเอาจืดจืดจืด
เห็นป่ะล่ะเห็นป่ะล่ะ
สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะร้องเพลงสุดท้ายวันนี้ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนก่อนขอบคุณพี่เอฟ
ใช่ครับ
ซี ทุกคนนะครับขอบคุณพี่เส้นได้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์เลยใช่
ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆแชร์
ใช่ครับผม
อะอ่ะเออที่สำคัญขอบคุณดาว donate ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆการผลักดันของที่ผลักดันน้องน้องชายน้องสาวนะครับ
ครับผม น้องชายน้องชายครับ
ครับขอบคุณมากๆนะฮะนี่นะครับก็
ก็ขอบคุณมากๆครับ อย่างเงี้ยก็ฝากอีกรอบครับฝากอีกรอบได้เอส
ทั้งนี้ทั้งนั้น ไดเอสโกโก
โกโก้เย้
ไดเอสโกโก้อย่าเพิ่ง
เอา
ก่อนที่จะร้องเพลงสุดท้าย
เอาก็ร้องไปด้วยไงโปรโมท
ย้ำคนที่อยู่ในไลฟ์นะครับผมเฉพาะในไลฟ์นี้สักเออเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นหนึ่งกล่องสิบซองปกติห้าร้อยห้าสิบตอนนี้ลดเหลือแค่
ใช่ ครับผม สิบสอง สามร้อยเก้าสิบบาทครับโอ
อ่าถ้าทักเข้าไปตอนนี้อ่า
้ ใช่ครับผม
สามกล่องหนึ่งเดือนปกติ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีด้วยครับ
อ่า พิเศษมากกว่านั้นครับใครอยากเป็นตัวแทนนะครับผมซื้อแค่สิบกล่องเท่านั้นเพียงราคา
ครับผม
สามพันหนึ่งร้อยบาทอ่าโอ
สามพันหนึ่งร้อยบาทโอ้สามพันหนึ่งร้อยบาทก็เป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยครับ
้ เราน่าจะเป็นเปิดเป็นเป็นพิธีกรเนาะ แม่งโคตรเหมือนเลย
เป็นมัคคโทยกไปมัคคโทยกเลย
เมื่อการนั่นไหมเหมือนกับเวลาเขาขายสวัสดีครับอันนี้ก็นี่ฮะทีวีเล็กขายได้นะครับทีวีเล็กขาย <laughs> ยี่สิไหมคิดฮอดอันนั้นไหม เพราะแม่ผมสั่งบ่อยอ่า
ทีวีอะไรเลยครับ
เครื่องลดความอ้วน อะไรประมาณนี้
พิเศษสามสิบสายแรกในวันนี้
พิเศษพิเศษนะครับยี่สิบสายแรกภายในวันนี้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับผมปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้าโทรมาตอนนี้ทีวีเล็กจัดให้เลยนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับยี่สิบสายแรกนะครับโทรมาเลยโทรเลย
เอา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 แบบนี้
ติ๊ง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 
เอาแบบนี้เอาแบบนี้แต่โปรโมทโปรโมชั่นของวันนี้ไป
อ่ะ โปรโมชั่นในวันนี้นะครับผมไดเอสโกโก้นะครับผมในไลน์นี้เท่านั้นนะครับผมหนึ่งกล่องสิบซองปกติห้าร้อยห้าสิบ
ครับผม
บาทตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่
ครับ สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
อีกหนึ่งโปรโมชั่นครับสามกล่องหนึ่งเดือนปกติหนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่
ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับ
ตอนนี้มีโปรพิเศษมากกว่านั้นครับสำหรับคนที่อยากเป็นตัวแทน
โอ้โหมีมากกว่านี้เหรอครับคุณ ครับผม
คนที่อยากเป็นตัวแทนครับซื้อแค่สิบกล่องเท่านั้น
ครับ
เพียงแค่ราคา
สามพันหนึ่งร้อยบาทครับผมโอ้
แค่ สามพันหนึ่งร้อย บาทพวกคุณก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่าย
โอ้โห
ไดเอสโกโก้แล้วนะคร
คุ้มสุดคุ้มัโอ้โหคุ้มสุดคุ้มเลยครับสำหรับในไลฟ์วันนี้
บ ในไลฟ์วันนี้ใช่ในไลฟ์วันนี้นะครับในไลฟ์วันนี้ถ้านอกไลฟ์ก็อาจจะเป็นอีกอีกหนึ่งราคา
ได้ครับ ใช่ครับผม
อ่าใช่ไหมอ่า
ช่องทางการซื้อที่
ช่องทางการซื้อที่ ลิงก์ด้านล่างครับเพจด้านล่างเลยนะครับผมทักเข้าไปหาแอดมินเลยนะครับใครที่เป็นโรคประจำตัวก็ทักไปก่อนแล้วก็ปรึกษาแอดมินก่อนนะครับ
ใช่ครับผม ครับผมแล้วก็ค่อยสั่งซื้อนะครับ
แต่สำหรับคนที่เป็นไตวายเป็นไตวายอยู่ได้เพียงแค่สองวันอย่างเงี้ยไป
สองวันสามวัน
ไปไปไปเขาบอกว่าไปหาหมอก่อนก่อนก่อนที่จะมากินโกโก้นะครับ โอเคผลงานเพลงท้ายทิ้งท้ายไปกับนุกและปายครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับเย้
เอาคือบอกหาเพลงไว้
บอกเลยให้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไปก่อน ยอดสั่งจองทะลุทะลวงมาก
เหรอ โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ
ใช่ขอบคุณที่ ที่ อุดหนุน
ที่ที่ที่อุดหนุนใช่ครับ
ใช่ครับผม
ที่อุดหนุน
สินสินค้าที่เราอ่า
สินค้า ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
เตอร์ในวันนี้ครับ
พี่ๆพวกเราคือสนับสนุนน้องๆตลอดเลย
ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวเราจะเอาไอ้ไดเอสโกโก้ไปนั่งจิบกินเนาะ
เดี๋ยว เออ
อืม
ตามภูเขา
เออไปล่องแพภูเขานะทีวีไอ
ล่องแพภูเขา
ไปนั่งล่องแพหรือว่าอยู่ภูเขาเนี่ย
เป็นยังไงท่าไหนครับ
ไดเอสปั๊บ
อ๋อ จังหวะจังหวะจังหวะปากของเราเป็นไง อืม อ๋อถ้าเวลานั่งอยู่บนเรือชิวๆมองไปทางซ้าย อืม
เรือเรือเรือ
โอ้นี่มันโดนขึ้น
แล้วปั๊บยกปั๊บ
อ๋อ อ๋อ
เมาเรือ
เมาเรืออันนี้เมาเรือเมาเรืออันนี้เมาเรือนะครับ
เมาเรือ ครับโกโก้อร่อยโกโก้อร่อยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเมาเมาเรือเฉยโอเคปั๊บ
เมาเรือ ใช่ครับอ๋อถ้าถ้าถ้าสมมติอยู่ในผับ
ครับ เอาแล้วถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในห้องกันสองคนล่ะ
เอาไหนลองสิ
อยู่ในห้องกันสองคนก็ต้องลองดอกเพลงสุดท้ายซ้ำดอก
เอา เราต้องมีสัญญาสิ
สมมติสมมติเราอยู่ในห้องกันสองคนปั๊บ แล้วแล้วแล้วเรากิน ไดเอสโกโก้ ใครที่กินไดเอสโกโก้นะครับใครที่กำลังมีแฟนหรือมีความรักอยู่นะครับควรกินนะฮะดูตามผม คุณกินไดเอสโกโก้แล้วหรือยัง
อะไรนะ
คุณกินไดเอสโกโก้แล้วหรือยังคะ
กำลังจะกินได้ไง
หันหน้ามาหาผมดีๆไม่บอกอะไรก็ทำนะครับปัจจุบันนี้เห็นไหม
ทรงแดร้องอย่างมานอกกังวลอย่างเดียว
กินโกโก้กินโกโก้ สมมติสมมติเราอยู่คือไม่จำเป็นต้องอยู่หลายคนนะครับอยู่สองคนเรากิน
ครับ
ไดเอสโกโก้ได้
อยู่คนเดียวก็กินได้มั้งไหนลองสิ
อ่า คนเดียว คนเดียวกินมันไม่อร่อยไง
อ๋ออ๋อ
เล่นยังไม่เคยได้จักเจีย
เอา
มาเดี๋ยวผมเอางานเพลงซ้าย
ครับผม
เพลงอะไรเดี๋ยววะ เพลงยัง
ซึ้งใจในพระคุณที่หนุนนำเหนื่อยยากตากตำท่านก็ทำน้ำใจ <laughs> ไม่เคยเข้าค่ายลูกเสือเหรอ
เคยอยู่แต่มันนานแล้ว
สุดจะสรรนะเสนอวาจามาให้
เอาลองลองลองให้ฟังเลย
ไม่ ลองได้แค่นี้
ฮะ
ลองได้แค่นี้
หาเพลงสิ
ก็จริงจะไม่ไปหา เนี่ยคุณ
ร้องไง
ลุงเดือนลุงเดือนนี่ร้องดิ แต่ท่อนท่อนแรกต่ำมาก
มาไม่ต้องร้องนี่แหละก่อนไปคิดถึงเธอเลย โอ้ส่งคอร์ดว่าจะจับคอร์ดยากหรอวะ ก็มันคิดถึงเธอ
ข้าวว่าครอบครัวเนี่ย
ไม่ต้องคาบมันสูงเออ
หัวใจอัง
ลองมา ก็มันนี่แหละ
อ่ะ
ส่งส่งจีมา
จี
ก็มันคิดถึงเธอเออเออโอเคจับคีย์เลยมามัน
เอา
มันกระเทตีตีตีมันจากสามคอร์ดคอร์ดเดียวตึงตึงไอ้ค่อยขึ้นเนาะ
เอาเอาสามคอร์ด
ไม่พอแล้วได้แล้ว ก็มันคิดถึงเธอ อยากบอกเธอเอา ไว้อยากรู้เธอเป็นยังไง สบาย
ดีอยู่หรือเปล่า
อยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธออยากผ่านคืนที่เงียบเหงา
ก็มันคิดถึ งเธอ บอกผ่าน
ท้องฟ้าและดวงดาว โอบกอด
โอบกอดเธอแทนฉันที
จีจี ก็มันคิดถึงเธอ
อยากบอก
อยากบอกกับเธอเอาไว้
อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาว่า
ฝากท้องฟ้าและดาว โอบกอดเธอแทนฉันที
ก็มันคิดถึง
มันหลายโพดพอแล้ว โอเคโอเคขอบคุณมากๆครับคุณพี่พีเอฟซีทุกคนนะครับผม
ครับครับ ครับแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนรักและ
อย่าลืมนะครับไดเอสโกโก้ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ครับผมสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับตามลิงก์
ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยโอเค
มา
มา สำหรับวันนี้นุกกระปายขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครั
ขอบคุณครับ เย้ขอบคุณครับ
บ